สวัสดีครับพี่น้อง อ่า อีพี่เฮ็ดงานแบบ มี
ใช้ชื่อทางใช่น่ะพีพีนมโต
นมต้น นมแปร
โตข้างเดียว
นมแปร
พีพีนมข้างโตข้างเดียว
พี่พี่นมแปร โอ้ยเจ้าก็ให้กำลังใจคนแน่อีกหกเดือน <laughs> รับแต่งหน้านะคะ เปิดร้านอ่าแต่งหน้าค่ะ ใคร เออ ผู้หญิงร้อยหนึ่งผู้ชายแต่งฟรีค่ะ กูก็งงไปเบิด แต่งให้อีหอยเอาร้อยหนึ่ง แต่ว่าผู้ชายมาแต่งฟรีพะนะ พี่น้อง เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เริ่มการแสดงสองทุ่มรำซิ่งก่อนรำซิ่งเอิญพี่น้องก่อน เราอยู่กันยาวๆนะคะ ทุกคนวันนี้น่าจะถึงตีสามสำหรับทุกคนพี่น้องฮะละคนสอบถามมาว่าบัตรราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อยแปดสิบาทนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขมักเขม้นในการแต่งหน้า เตรียมพร้อมที่จะมอบความสุขแด่มิตรรักแฟนเพลงทุกปีเกียรติทุกท่านแล้วนะครับ พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก รีบเร่งเรียวไวรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาหมอลำใจเกินร้อย มอบความสนุกสุขสนานบบุร้อยแปดสิบนะครับ บัตรวันนี้ เจอกันแท้แน่นอนเออเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเราจะไปหาเกมบอลนะคะทุกคน มาเออ
แม่ไปไหน แม่แต่งหน้าครับ
แม่ไหน โอ้ย
แม่หยี
เอื้อนกันแม่กันพ่อเลยตีเดี๋ยวนี้แม่แม่พ่อพ่อเราบอก
แม่ทอดเขาเอิ้นกันแม่ลูก
โอ้เตี้ยแม่ทอด
ครับ
แม่อีหลีติทอด
Yes
เย่
มึงนอนโซฟาบ่แม่ก็พ่อนอนใส่
นอนทางใต้แม่กับพ่อนอนทางเทิงเตียงสองคน
เออ เด็กหน่อยมันบ่ตัวนี่
ไม่ตัวเจ้าอะไรเลย
อีหลี โอ้ยบ่ตัวกูเสือเด็กหน่อยค่ะ ถามปุ๊บตอบปั๊บค่ะ นี่ค่ะ ไม่กลางเลใจด้วยค่ะ ตอบความจริงด้วยนะคะเออขึ้นเอาโลดพี่น้องถามปุ๊บตอบปั๊บน้องแต่มันมันมัน
หมาตินอนน้ำพออยู่ถึงอ่ะ
ห้องมันบ่มีโซฟาสันบ่โอ้แล้วบ่ได้นอนโซฟาแล้วได้นอนกระเบื้องเจ็บหลังบ่
เจ็บแฮงเจ็บคิงตื่นขึ้นมา
เออบ่
ตอแหละ
เจ็บหาเออเจ็บไปไหนนิดหน่อยมันบ่ตัวดอกพี่น้องอีหลีนี่แหละ
นอนน้ำบอลนี่ล่ะ
ความลับของ YB เปิดเผยขึ้นแล้ว อยากฮู้จักหยังแชทไปถามบักทอดเด้อพี่น้องเอ้ยเอออีหลีมันฮู้จักเบอร์ตัวอย่าง
มึงจะได้ขี่รถบัส.
นี่ละ
<laughs> แน่เห็นบ่ว้าเจ้าลูกไปรถบ้านเสียไปสองคนมานี่แม่งสิโพดลูกแล้วบัดนี้ ล่าสุดอ่ะสิโพดลูกอ่ะ โอ้ยการซื้อที่นอนปิกนิกไปหูจักว่าจะบ่ได้นอนเทั้งเตียงน้ำเขาอยู่นั่นซื้อพิกนอนปิกนิกปิกหยังไปนำ
มันน่ะนอนน้ำบอลน่ะ
อืมบ่เสียดอกบ่เสียผู้ใหญ่ดอกบ่เสียได้หน่อยเออคือเรื่องจริงที่พิจารณาเลยพี่น้องขอเสียเด็กหน่อยก็แล้วกัน
บ่แมนพี่น้องสวัสดีสวัสดีแม่ชนิดาภาครับ
ขอเสียเด็กหน่อย เออเบิ่ง
พี่จะกินข้าวโรตี
มันจะเอ้นั่นเปลี่ยนเรื่องแล้วเห็นบ่
เอาก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะ
กินแล้วครับ
วันนี้ไปไหนอ่ะ เลิกงานแล้วอ่ะ
จะไปนอนนู่นแหละ เอามีแต่ม่านรูดนะพระประแดงมีแต่ม่านรูดอ๋อนี่ไม่ได้หรอกเขามีบ้านแม่เขาจะไปนอนบ้านแม่เขาที่บางปะกง
ไม่ไม่ได้ไป
อ๋อไม่ได้ไปหรอ
ก็จะไปนอนม่านรูดนั่นแหละ
โอ้ยไปนอนม่านรูด เอ้ยรูดไปก็รูดมา รูดมาก็รูดไป รูดขึ้นก็รูดลงเนาะ
มันก็ต้องปรับสภาพไปตาม
ครับ
สิ่งแวดล้อมที่มีนั่นแหละ
ครับผมครับไปนอนม่านรูดก็ไปนอนม่านรูดครับจังไปรูดมันเถอะเออ
นึกว่าตาพี่แจงสิไปอันบางแสน
บ่บ่ไปดอกเมื่อยมันไกลแหมส่วนเฮาสิแล้วนี่ก็สิตีสามพุ่นเดะ
เอาบอกบ่สันบอลกับสีนอนต่ออยู่นี่เพราะว่าบอลเช่าไว้
อือ อืมนี่ก็ตีสามพุ่นเอาสบาย
นอนแล้วก็เนี่ยตื่นจากเที่ยงแล้วค่อยไป
กัน ก็นอนกระเบื้องคือเก่าล่ะนอนคลางเก่าล่ะทอดเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ล่ะพี่น้อง เสื้อโลดเด็กน้อยมันบ่ตั๋วคนดอก
มันละเหลือตัว โอ้